สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ที่ทุกคุณมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาดผู้เอกนำรายการศึก มวยมันสนั่นเมืองนัดปฐมฤกษ์ครับ ที่ เวทีมวยนานาชาติรังสิตประจำวันอังคารที่ห้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตต้องบอกว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับเป็นงานชก ป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยน ทู โฟร์ ยู หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ของเสาเอกออัจฉริยะครับ นักมวยทางด้านมุมแดงส่วนน้ำเงินกุมารดอยเพชรเจริญวิทย์หรือว่ากุมารดอยเพชรยินดีคาเดมี่ หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน ไปดูฟอร์มหลังของน้ำเงินด้านมุมแดงครับแชมเปี้ยน เสาเอกออัจฉริยะ ชนะเพชรไพดินสจโต้งปาจีนแพ้ดีเซลเล็กบิวเจซีล่าสุดชนะเพชรศิลาวออุรชาขณะที่กุมารดอยครับฟอร์มหลัง ชนะศึกยนตอสุรัตน์ชนะเพชรศิลาวออุรชาล่าสุดก็บินข้ามไปที่ญี่ปุ่นครับแพ้คะแนนให้กับไคโตะวอวันชัยความได้เปรียบก่อนชกอยู่ที่มุมแดงครับเสาเอกได้เปรียบอยู่สิบต่อเก้า บนเวทียกที่สองครับ ขยับเดินเปิดเกมเข้าหาครับทางด้านกุมารดอย เสาเอกนี่นักชกจากนนทบุรีครับ ส่วนกุมารดอยนี่ มวยเหนือนะครับแต่ว่าได้ แฟนอยู่สารคามครับ พูดได้ทุกภาษานะครับกุมารดอย ดูว่าวันนี้ครับแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์จะอยู่ที่เอวของเจ้าของเดิมหรือว่าจะเปลี่ยนเอวใหม่มาอยู่ที่กุมารดอย ครับเตะขวาต่อยขวา แข้งซ้ายของเสาเอก กุมารดอยพยายามจะเดินเบียดเข้าไปครับ พลังกำปั้นดีครับ สถิติเจอกันสี่ครั้งครับทางด้าน เสาเอกเอาชนะสามแล้วก็เสมอหนึ่งครับกุมารดอยยังชนะไม่ได้ครับวันนี้จะตีไข่แตกหรือไม่ครับจับใน ตีได้ไหมครับตีไม่ได้กรรมการแยกก่อนครับ มวยขวาด้วยกันทั้งคู่ครับ ไอคิวสมองมวยครับอยู่ที่มุมแดงแต่ว่าความแข็งแกร่งแข็งแรงกุมารดอยก็ไม่เป็นรองครับมาดูบนเวทีใครจะอุ้ยจังหวะขวาขึ้นบนจังหวะนี้สวยครับเสาเอก หมดยกที่สองครับ พักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อเกมบนที่ยกที่สามครับปล่อยตัวยกที่สามความได้เปรียบอยู่ที่เสาเอกครับได้เปรียบอยู่สองช่วงตัว มาดูครับว่าเกมที่เหลือหลังจากนี้ ต่อจากนี้สามยกเกมจะจบในรูปแบบไหนครับโอ้ย โดนฮุก ซ้ายเข้าไปครับทำท่าสะดุ้งเหมือนกันครับทางด้านเสาเอก เนี่ยครับกุมารดอยพยายามจะเดินเกมเต็มเกมเต็มสตรีมเต็มสไตล์ครับนี่โอ้ย ล่างกับบนแลกกันคนละทีครับขยับแข้งซ้ายหน้าไม่ถึงกุมารดอยเดินเร็วขึ้นครับเตะขาต่อยขวาโดนเกี่ยวล่างล้มลงไปครับจังหวะสุดท้าย ทางเกมเดินมาครับกุมารดอยเก่งพลังกำปั้นขวาแน่นนะครับนี่ขวาลำตัว ต้องต่อยหมัดฟันศอกอัดเข้าไปเยอะๆครับนี่ดูจับในตีได้ไหมครับตีไม่ได้ กรรมการแยกก่อนครับ เหยียบแข้งซ้ายจิ้มหมัดหนึ่งสองครับกุมารดอย สากลก็เคยต่อยมาแล้วครับในรูปแบบมวยอาชีพ นี่โอ้ยซ้ายจังหวะนี้เสียหลักนิดนะครับทางด้านเสาเอก ยังคงเป็นฝ่ายเดินต่อเนื่องครับทางด้านกุมารดอย เบียดเข้าไปครับขยับ นี่ครับซ้าย จังหวะวางแข้งซ้ายหน้าถือว่าทำโอ้ย แม่จังหวะนี้ครับแก้ได้ด้วยการเททิ้งครับ นี่ครับถีบซ้ายอุ้ยฮุกจับในตีได้ไหมครับตีไม่ได้ครับจังหวะนี้กรรมการเบรกเกมแยกก่อนครับ โอ้ยก้มมาเจอแข้งซ้ายครับพอได้ครับจังหวะนี้ของกุมารดอยเริ่มดีขึ้นมาครับแข้งซ้ายหน้าไม่ถึง กุมารดอยต่อยขวาลำตัว โยกเข้าไปขยับ แข้งซ้าย เหยียบแข้งขวาฮุกซ้ายครับเตะขวาแล้วก็พยายามจะตามด้วยฮุกซ้ายครับจังหวะนี้ครับมันอยู่ใกล้เชือกใกล้มุมมันไม่ถนัดกับการลากมากลางเวที ยังพยายามจะเดินต่อเนื่องครับแข้งซ้ายหน้า นี่ครับ โอ้โห โอ้จังหวะฮุกซ้ายเมื่อสักครู่นี้ถือว่าทำได้ดีครับกุมารดอย แข้งซ้ายไม่ถึงครับดึงตัวหลบได้ แข้งขวาเติมเข้าไปอีกที ขยับเขี่ยขาล่างแข้งซ้ายจิ้มหมัดขวาจับใน ตีได้ไหมครับลากมาขยับเสียบเข่าซ้าย อืมแข้งซ้ายหน้าหลุดไปครับเสาเอก โอ้ยศอกซ้ายก่อนหมดยกครับเดี๋ยวตามกันต่อครับอีกสองยกที่เหลือจะจบแบบไหนครับรอติดตาม ปล่อยตัวยกที่สี่ครับ ยกที่สี่ความได้เปรียบยังคงอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่ห้าต่อสี่ ยกนี้ครับกุมารดอยจะอาศัยหมัดพลิกเกมกลับมาได้หรือไม่ครับเหนียบแข้งซ้ายหน้าไม่ถึงโดนขวาคืนทันทีครับ ขยับโยกเข้าไป เหนียบซ้าย จังหวะนี้ครับยังเอาคืนด้วยแข้งซ้ายได้ไปปลายเท้าครับกุมารดอย โอ้ยก้าวฟันศอกซ้ายครับถือว่าทำได้ดีครับศอกซ้ายของทางด้านเสาเอก พยายามจะเดินจับในตีครับทางด้านกุมารดอยแต่ว่ายังไม่ถนัดไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับเวลายังพอมีครับแข้งซ้ายไม่ถึง แข้งขวาเติมเข้าไปอีกที กุมารดอยขยับนี่โอ้โดนแข้งซ้ายครับต่อยหมัดหนึ่งสองเด้งเข่าขวาอัดเข้าไป ขยมตีได้ไหมตีไม่ได้จังหวะนี้กรรมการแยกก่อนครับ นี่ครับขยับโยกเข้าไปเบียดเข้าไปครับ ถีบซ้ายจังหวะตั้งรับจังหวะสองของเสาเอกคนนี้ก็พยายามจะ วางแข้งซ้ายได้ครับสกัดการเดินของกุมารดอยอุ้ยต่อยหมัดหนึ่งสอง นี่มาเป็นชุดเหมือนกันครับทางด้านกุมารดอย ยังพอมีเวลาโอ้ยโดนหมัดครับทำท่าไม่ดีครับจับในได้ ตีได้ไหมครับตีเข่าซ้ายครับจังหวะนี้ครับอยู่ใกล้มุมกลางครับ นาทีสุดท้ายของยกที่สี่ ยังพอมีเวลาให้กับทั้งคู่ครับแข้งซ้ายเกี่ยวได้หมุน ตีได้ไหมครับ โจังหวะนี้ครับ ขึ้นมาอยู่ข้างบนจนได้ครับกุมารดอย ยี่สิบวิสุดท้ายของยกที่สี่ยังคงเดินต่อเนื่องครับกุมารดอย เบียดขยับเบียดเข้าไป แข้งขวา แข้งขวาเติมเข้าไปครับจังหวะนี้ หมดยกที่สี่ครับเดี๋ยวรอ ตามมาต่อยกสุดท้ายยกที่ห้าครับพักให้น้ำก่อน ตามต่อยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ ปล่อยตัวยกสุดท้ายความได้เปรียบอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่เจ็ดต่อสี่ กรรมการจะ ให้ใครได้เป็นฝ่ายรับการชูมือครับบรรยากาศนี่ในเวทีเสียงเชียร์กุมารดอยดังดีเหลือเกินครับ เหมือนว่าต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ เนี่ยต่างฝ่ายต่างมั่นใจในผลงานครับ เสาเอกก็มองว่าที่ผ่านมาสี่ยกตั้งรับไว้เหนียวแน่นครับขณะที่กุมารดอยก็มองว่าสี่ยก ที่ผ่านมาก็เดินไว้พอสมควรครับอยู่ที่กรรมการครับว่าจะชอบแบบไหน บรรยากาศในเวทีนี่น้ำเงินน้ำเงินดังดีเหลือเกินครับบรรยากาศ ข้างในเวที ส่วนเสาเอกก็ได้อาวุธได้รูปมวยได้ทรงมวยแล้วครับคนละแบบนะครับอยู่ที่กรรมการนะครับว่าจะชอบแบบไหน ต่างฝ่ายต่างมั่นใจในผลงานครับต่างฝ่ายต่างเต้น ยืนกันคนละฝั่งเวทีแล้วครับ เนี่ยบรรยากาศครึ่งยกหลังไม่ต้องดูครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างเต้นนะครับผมเองก็ลงมาถ่ายภาพจากขอบเวทีนี้ให้แฟนๆได้รับชมกันครับ เวลาอีกยี่สิบวิครับ หมดยกสุดท้ายครับนี่คือภาพที่สวยงามของกีฬามวยไทยครับเดี๋ยวเราดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับ นี่ครับเดี๋ยวเราดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับ
ใจแล้วนะครับเราจะได้รู้กันว่าเข็มขัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์จะอยู่ที่เดิมหรือว่าเปลี่ยนเร็วครับพี่เอก หัวใจนะเป็นคำถามที่ ยากเหมือนกันนะว่าจะอยู่ที่เดิมหรือเปลี่ยนเร็วยกห้าเข้ามาต่างคนต่างวัดคะแนนอยู่ในในมือร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวฟังไปพร้อมๆกันนะครับ
ดูประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการครับ
ตอนนี้ใบคะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับ กรรมการท่านแรกครับกรรมการธงชัยทองเสวก ให้แดงสี่สิบเก้า
แดงสี่สิบเก้าครับคะแนนแรก น้ำเงินสี่สิบแปด
กรรมการท่านที่สองครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไว ให้แดงสี่สิบเก้า
แดงสี่สิบเก้า แดง
น้ำเงินสี่สิบเก้าครับ
เออ แดงสิบ
น้ำเงินสี่สิบเก้า
แดงสิบเก้าน้ำเงินสี่สิบเก้าครับ
ท่านสุดท้ายครับ กรรมการธนวัฒน์วงศาศาสตร์ครับ ให้แดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบแปดครับ
อยู่ที่เดิมครับเสาเอก อ.อัจฉริยะครับเป็นฝ่ายชนะไปแบบ สนุกสุดมันนะครับ
แห่งชาติ
นายชูมือชูมือเอามือนี่ด้วยเอามือ เอามืออีกมือหนึ่งอีกมือหนึ่งครับ
การปัดมวยเรียกว่า